Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
<coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านไพ่ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ให้ผลวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่า สุขสันต์วันเกิดชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเกิดของคุณขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ เออ แล้วก็การอ่านไพ่ของโอนะมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า general reading เนาะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นการายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและการอ่านไพ่ของโอ๊ตมันจะเป็นการอ่านแบบสอง route เนาะก็คือ route ที่หนึ่งคือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็นนะ จะอยู่ใน route ที่หนึ่งอันที่สองคือคนโสดนะคะ ก็สามารถ pause วิดีโอแล้วก็ดูที่สารบัญเนื้อหานะคะ แล้วก็ไปตรงเนื้อหาที่คุณต้องการจะดูได้เลย หรือถ้าหาไม่เจอคลิกที่ description ข้างล่างนะคะ ตรงมันจะมี time stamp ที่โอ๊ตทำไว้ให้อยู่แล้วก็ไปคลิกดูกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดูไพ่พลังงานในอดีตของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนมีคู่
ดูขอ
คนมีประเด็นและคนมีคนคุยหน่อยซิว่าสถานการณ์ในอดีตของคุณมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ความรักของคุณมันเป็นยังไงบ้างจะขอดูไพ่หน่อยเร็วอืม Two of Wands Six of Wands ชาวธาตุไฟบางท่านนะคะ ที่มีประเด็นกับคนรักทางไกลหรือมีใครบางคนที่ดีลกับคนรักทางไกลอยู่ๆเขาหายไป แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเล่นตลกร้ายโดยการที่แป๊บๆเขาไปคบกับใครก็ไม่รู้ตัวทำให้คุณรู้สึกว่าแสกหน้าแล้วรู้สึกเจ็บใจอ่ะเอออยู่บ่อยครั้งทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเฟลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ พยายามอยากจะออกจากจุดๆนี้แต่ยังออกไม่ได้นะคะ Page of Wands เลยขึ้นมาบอกว่าคุณยังยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่หรือใครบางคนนะคะ ยังอยู่ในสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ยังดูตึงๆอยู่นะ ยังดูแบบว่านิ่งๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ ถามว่ามีโอกาสได้ commitment กับคนคนนี้ไหมมีโอกาสได้ commitment นะแต่ค่อนข้างจะเป็นการ commitment ที่ช้าหน่อยนะคะ อาจจะช้าถึงประมาณ สามถึงสี่ เดือนหลังจากนี้เลยนะตั้งแต่คุยกันมายังไม่มีการ ยิ่งใครบางคนที่ดีลกับรักทางไกล Chariot ขึ้นมาบอกว่ารักทางไกลชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างภาษาเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆ หรือมีประเด็นกับคนพวกนี้อยู่ๆเขามามาหายๆเนี่ยทำให้คุณน้อยใจอยู่บ่อยครั้งอ่ะมันจะมีโอกาสได้ commitment กันนะคนคุยที่มันเป็นรักทางไกลอ่ะแต่มันจะนานและมันค่อนข้างจะมีปัญหากับคุณอยู่บ่อยครั้ง Two of Wands บวกกับ Six of Wands แล้วก็มาตกที่ Chariot เนี่ยมองชัดเจนว่าเป็นรักทางไกลนะคะหรือชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษา Seven of Swords นะคะเอ้ย Page of Swords เนี่ยเหมือนดูแล้วเหมือนว่าตัวคุณน่ะ ก็พอสมควรนะที่จะไม่อยากจะเอาแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนตัวคุณที่พร้อมที่จะไฟอ่ะพร้อมที่จะหาความเป็นไปได้แบบเออหาเหตุผลแล้วว่าถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไปต่อคนนี้แล้วจะไปไงต่อดีวะเออในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เออเซเว่น ตัวนี้คือ Nine of Pentacles ขึ้นนะคะ เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลาเนี่ยมันจะดูแบบว่าค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองหรือใครบางคนที่อยู่มีสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย แป๊บๆเหมือนเขาหายหายมามาหายหายจนรู้สึกว่าตัวคุณอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่จนรู้สึกว่าเสพติดกันอยู่คนเดียวจนรู้สึกว่าถ้าไม่มีคนคนนี้ฉันก็อยู่ได้อะไรแบบเนี้ยสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนมีคู่คนมีประเด็นนะคะช่วงเวลาหนึ่งถึงวันที่สิบห้าที่ผ่านหนึ่งถึงวันที่สิบห้าหลังจากเนี้ยจะมีการพากันไป แนะนำให้ญาติผู้ใหญ่รู้จักหรือแนะนำตัวให้อีกคนอีกใครบางคนเนี่ยได้รู้จักนะคะแล้วคนที่คุณพาไปแนะนำเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแฟนคุณหน่อยนะคะก็ต้องมีการที่พยายามสงบสติอารมณ์แล้วก็พยายามใจดีสู้เสือกับเขานะคะแล้วเขาจะชอบแฟนคุณแล้วเขาจะชอบตัวคุณหรือว่าตัวคุณอาจจะมีการถูกแนะนำพากันไปว่าไปพบญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือฝ่ายตรงข้ามของคุณก็เป็นไปได้นะคะก็ดูดีๆแล้วกันในเรื่องของความรักครั้งนี้ก็ต้องใจเย็นๆเนาะมันจะมีโอกาสได้พบปะญาติผู้ใหญ่ฝ่ายนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคุณแม่นะคะค่อนข้างที่จะมีการเล่นเกมกับคุณในการที่เออรักลูกสาวเขาจริงไหมหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นทางฝั่งคุณแม่คุณรักคุณรักลูกชายเขาจริงหรือเปล่ามันก็จะมีแบบว่า แม่ผัวลูกสะใภ้อยู่บ่อยครั้งแต่ว่าเมื่อมองแล้วดวงคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ็นดูนะผู้ใหญ่เอ็นดูประถมทั้งชูอยู่ช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ยยี่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสย้ายมาลงราศีกุมเนี่ยทำให้ชาวธาตุไฟค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างจะเอ็นดูอยู่บ่อยครั้งนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงในการที่จะมีความรักหรืออะไรช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆนะ เออความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันสำหรับคนคุยที่มันมีปัญหากันแล้วมามาหายๆเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันนะดูแล้วค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุยกันช่วงประมาณหลังวันที่สิบห้าเมษายนเป็นต้นไปอ่ะหลังวันเกิดของชาวราศีเมษเนาะรู้สึกว่าจะเป็นชาวราศีเมษล่ะก็ Happy Birthday แล้วกันสำหรับชาวราศีเมษนะที่เกิดในเดือนนี้อืม ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ว่าชาวราศีเมษก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะดวงของคุณค่อนข้างจะโยกย้ายจะมีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานหรือย้ายที่อยู่อยู่บ่อยครั้งอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกเนื้อถูกใจกับการที่คุณย้ายที่อยู่หรือพบเจออะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะการเสพติดอยู่คนเดียวช่วงเวลานี้ทำให้คุณค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจกับคนที่ว่าเขาหายไปเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณแล้วเนาะ อ่าขอดูไพ่พลังงานหน่อยซิว่าแล้วหลังจากนี้เอาคำบทสรุปมันจะเป็นไงบ้างจ๊ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ในอดีตนะคะในเรื่องในสถานการณ์ในอดีตไปแล้วในดูซิว่า หลังจากนี้เอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างคะชาวราศีธาตุไฟทั้งหลายเมษสิงห์ธนู Temperance มันจะมีการติดต่อของใครบางคนกลับเข้ามานะคะอืม Ten of Cup นะคะ มันก็จะมีใครบางคนที่รู้สึกว่าอยากจะติดต่อกลับเข้ามา คอมมิชเมนต์คนรักเก่าๆของคุณนะคะ ที่ว่ามีประเด็นกันอยู่ The Star นะคะสำหรับใครบางคนที่เป็นคนคุยกันนะคะ แล้วมีปัญหากันอยู่ช่วงเวลานี้จะเริ่มดีขึ้นเนาะ อืม King of Wands นะคะ เหมือนว่าจะมีการพูดคุยกันแล้วแหละด้วยเหตุด้วยผล อะไรหลังจากนี้ที่มันเคยจบลงไปในทางที่ไม่ดีมันจะกลับมาในทางที่ feel good มากขึ้น เพราะว่า The Lover ขึ้นนะคะ เมื่อ The Lover ขึ้นมาลงในตำแหน่งที่เจ้าชะตาอยู่ในเรื่องของความรักในตำแหน่งที่ห้านะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะจะเริ่มกลับมา feel good มากกว่านี้ อะไรที่มันก่อนหน้านี้มันดูนิ่งๆไปมันจะเริ่มกลับมาค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใครบางคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะมันจะมีการเคลียร์ออกไปอาจจะเป็นตัวคุณที่อาจจะออกจากจุดๆนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะไพ่ห้าดาบเลยขึ้นออกมาในรูปแบบของการที่เออพอแล้วพักแล้วไม่สู้แล้วไม่เอาแล้วไม่ยื้อแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดกับความรักพอสมควรนะในตำแหน่งที่แปดคือความรู้สึกของตัวคุณคือเจ็บปวดมากอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้กระหืนกระหายอยู่ช่วงเวลานี้คนมีคู่คนมีประเด็นระวังเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยนะช่วงเวลานี้คืออาจจะมีคำพูดคำจาที่กระทบกระทั่งกันมากแล้วก็การที่ไปพบปะญาติผู้ใหญ่ก็ทำตัวแบบว่าทำคะแนนนิดนึงนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาจะค่อนข้างที่จะปลื้มคุณพอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะโอเคขอดูไพ่พลังงานให้คำแนะนำ Romance Angel Oracle Card หน่อยขอเก็บไพ่ก่อน Romance Angel Oracle Card ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อืมช่วงเวลานี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะติดต่อเพื่อนหรือว่าขอคำแนะนำจากเพื่อนบ้างก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้อยู่คนเดียวนะคะอะไรที่มันไม่ใช่นะคะความรักที่มันรู้สึกว่าถ้ามันยื้อไว้แล้วมันยิ่งเจ็บก็ปล่อยวางไปบ้างก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับเขาคนนี้หรอกค่ะถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาเองถ้ามันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ปล่อยไปค่ะปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไปเพื่อดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาก็ได้นะคะ attention แรงดึงดูดมันจะมีใครบางคนที่ติดต่อกลับเข้ามาหาคุณมันจะมีพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันสำหรับใครบางคนที่มีประเด็นกันอยู่สำหรับคนที่ยังรักกันอยู่แต่ว่าทะเลาะกันนะคะมันจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นเนาะส่วนใครบางคนที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆมัน toxic มากเลยค่ะคุณโอ๊ตก็ปล่อยวางมันไปบ้างก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเก็บมันมาคิดเนาะอ่ะขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บใต้ description ข้างล่างนะคะโอได้ทำไว้ให้แล้วก็เข้าไปเช็คกันได้นะหรือคลิกที่ตัว i ได้มุมขวามือก็ได้นะคะมันจะเป็นการสอนเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์การใช้เว็บนะคะลองเข้าไปดูได้นะคะโอได้ทำไว้ให้หมดแล้วอ่าขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะอืมทอรัสราศีพฤษภค่ะเจมินีราศีมิถุน อลิสราศีเมษ ราศีเมษนี่อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้หรือชาวราศีเมษด้วยกันก็ได้นะคะ ไปดูในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาด้วยนะ สามารถเช็คได้ที่เว็บด้านล่างนะคะใน description ไปเช็คกันได้นะคะทำไว้ให้หมดแล้ว อ่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดคะคนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟที่รักเอ่ยเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตมันเป็นไงบ้างจ๊ะ อืม King of Cups Ten of Pentacles Ten of Wands The World อืม ห้าเหรียญค่ะ ตำแหน่งเหมือนมีใครบางคนโดนทิ้งมาหมาดๆเลยนะเนี่ย ไพ่ออกมาบอกว่าเหมือนใครบางคนที่อยู่ในสถานะที่เป็นคนโสดป้ายแดงเหมือนว่าเพิ่งโดนเขาทิ้งมาแล้วกำลังฮิวตัวเองอยู่ช่วงเวลาเนี้ยอืม King of Swords Knave of Wands จริงด้วยเนี่ยมีใครบางคนโดนทิ้งมานะคะ แล้วกำลังจะกำลังทบทวนตัวเองอยู่เลยกลายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ว่าจะเอาไงต่อความรักความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ บางท่านนะคะจะเป็นคนโสดป้ายแดงที่เพิ่งโสดแบบสุดๆมาเลยนะโสดแบบจ๋าๆมาเลยอะ่ะเออช่วงเวลานี้นะคะมันเป็นช่วงเวลาของคุณที่ว่าใจเย็นๆเนาะค่อยๆเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์เนาะถ้าอะไรมันเป็นไปได้ก็ปล่อยวางไปได้เขาบอกว่ารักหันมารักตัวเองก็ได้นะคะหันมารักตัวเองก่อนเนาะช่วงเวลานี้ต้องตั้งสตินิดนึงนะคะสำหรับคนโสดที่เพิ่งเป็นโสดป้ายแดงเออยังมีคนที่รักคุณอยู่นะยังมีครอบครัวคุณยังมีคนใกล้ตัวที่ยังรักคุณอยู่มันเลยกลายเป็นขึ้นที่สิบถ้วยนะคะการ commitment ของคุณช่วงเวลานี้ถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปนะคะรู้ว่าเจ็บค่ะรู้ว่าเหงาเพราะว่าตำแหน่งใบที่ห้าออกมาบอกว่าตัวคุณค่อนข้างจะถูกเหมือนโดนทิ้งอ่ะโดนปล่อยทิ้งเนี่ยอยู่ๆเขาก็ขึ้นสถานะกับใครบางคนแบบสุดๆไปเลยคือขึ้นปุ๊บอ้าวอีหยังวะฉันกลายเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นหมาไปเหรออะไรอย่างเงี้ยดูๆเหมือนว่ากลายเป็นคนถูกทิ้งแล้วก็กำลังเริ่มต้นใหม่กับตัวเองช่วงเวลานี้กลายเป็นกลายเป็นที่ King of Cup มากับ King of Swords กำลังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจะเอาไงต่อดีวะใจก็อยากจะปล่อยอีกใจนึงก็อยากจะอยากจะยื้อไว้อยู่เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจดีๆแต่ว่าไพ่ตัวตนของคุณในใจอ่ะในอนาคตเขาบอกว่า Queen of Cup เนี่ยอาจจะมีการที่ตัดสินใจได้แหละว่าปอพอแล้วไม่เอาแล้วรักตัวเองอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ในช่วงเวลานี้เออสิบห้าวันหลังจากนี้สำหรับคนโสดนะคะจะมีใครบางคนเข้ามาไหมมีค่ะเป็น The World ขึ้นแบบนี้จะมีพบปะผู้คนบ่อยครั้งนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภและชาวราศีกุมก็เป็นไปได้นะคะไพ่สี่ราศีอยู่ใน The World ใบเดียวนะคะอาจจะเป็นคนที่ คอยเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่บ่อยครั้งแต่ช่วงเวลานี้เหมือนตัวคุณค่อนข้างจะติดแตกนะเออมีใครเข้ามาก็เลือกที่จะ บล็อกเขาไปหมดเลยอะคือแบบว่าไม่คุยไม่อะไรกับใครในตอนเนี้ยอยากอยู่กับตัวเองเป็นใครเป็นแบบว่าคนที่แบบว่ารักตัวเองอยู่กับตัวเองแบบเป็นโลกโลกส่วนตัวสูงไปเลยอะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่อยากจะทบทวนตัวเองในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีไหมก็เป็นสิ่งที่ดีแหละ แต่ก็ดูดีๆแล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาบางอย่างอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่นะ แต่ว่าคุณยังไม่พร้อมเวลานี้ก็พยายามประคองเขาไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าพร้อมที่จะ commitment แล้วก็ค่อยกลับมา commitment กับเขาก็ได้นะจ๊ะ ไพ่ใบ Temperance ขึ้นนะคะ ใบตัวนี้ อ่ะ สถานการณ์ หลังจากนี้ สิบห้า วันก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ดูแล้วก็น่าจะไม่ขาดไม่เกินสำหรับคนที่กำลัง move on ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ในการที่จะ move on ออกจากสิ่งตรงนี้นะคะ เมื่อคุณคิดว่าก้าวแรกมันเป็นสิ่งที่ยากนะคะ เมื่อคุณก้าวที่สองก้าวที่สามได้คุณจะขอบคุณตัวเองว่าคุณสามารถเอาตัวเองออกมาจากคนใจร้ายประเภทนั้นได้แล้วนะจ๊ะ อ่า ขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card หน่อยสิ คำแนะนำสำหรับการพยากรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นยังไง Romance Angel Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ อืม It's how be a one นะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันจะมีใครบางคนที่เข้ามาอยากจะศึกษาดูใจกับคุณ แต่ตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยใครตอนนี้ก็รอเวลาที่พร้อมดีกว่า Soulmate ขึ้นนะคะ มีใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณคอยเป็นห่วงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้จักเขาค่าหน้าค่าตากันมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนอ่ะ เขาอยากจะ commitment กับคุณ เขาเป็นห่วงคุณมากเลย ช่วงนี้คุณหายไปอ่ะ เขาเป็น เขาอยาก เขาอยากจะรู้ว่าคุณหายไปเพราะอะไรนะคะ ชินเด้นนะคะ คนอายุน้อยกว่าขึ้นนะคะ ช่วงนี้เขาบอกทำตัว relax นะคะ แล้วก็มักจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบคุณอยู่บ่อยครั้ง หรือเป็นห่วงคุณแสดงอาการเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะเป็น soulmate ของคุณในอนาคตก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ชอบเขาหรอก แต่เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสได้ตกหลุมรักเขาก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เข้าไปที่ description ด้านล่างนะคะ มันจะมีเว็บข้างล่างที่มันเป็นของ YouTube ที่โอ๊ตทำเป็นวิธีการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เข้าไปคลิกดูกันได้นะคะ เพื่อได้ดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาและของตัวคุณนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ อาจจะอยู่ในราศี สกอร์เปียนราศีพิจิกค่ะ อืม ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม Pisces ราศีมีนนะจ๊ะ เบอร์ช้าอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ คนธาตุน้ำค่ะ พิจิกมีน คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ไปดูกันได้นะคะ เบอร์ชาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ อ่า วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังการพยากรณ์ในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดเสียงขาดหายประการใดเสียงแทรกซ้อนอะไรเข้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีการติชมหรือว่าการที่แบบว่าเฮ้ยเสียงมันไม่ดังเสียงมันดังไม่พอ คุณโอ๊ตพูดแบบนี้มันดูแบบว่าไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ จะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขในช่องของเรานะคะ ก็ได้เป็นสิ่งที่จะได้พัฒนาตัวเองอีกมากมายนะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า